ซีบิว
ไหนดูดิแล้ว อุ้ยเดี๋ยวมันขาด ไม่ได้เอาขึ้นไปไว้ข้างบน
ของสีแม่ ใช่ของสีไหม
ว้าวเตียงนอน
แต่น้องที่เราไม่ใช่ของสีนะแม่นี้ของปะกุ้งแม่
ครับ
แม่เจ้าตัวนี้แม่
ด้านไหนชี้สิอยู่ด้านไหน
แม่อยากได้ตัวนี้ด้วยแม่น่าตัวตรงนี้นะแม่
ครับ ครับ
แม่อยากได้ อยากได้ตัวนี้อ่ะแม่อยากตัวเยอะๆแบบนี้อ่ะแม่
ครับ
ดูนี้
อืม
เก้าอี้แม่อยากได้โซฟา
อืม
อยากได้เก้าอี้ เก้าอี้เหมือนตาแม่อยากได้แต่ได้ตัวเล็ก
เดี๋ยวเปิดกัน
โอ้แม่เยอะๆโอเพโอโมโต แม่โต
โอ้หลอดไฟ
อีอีอีโอโอ แม่อยากได้ตัว แบบนี้อ่ะแม่ แม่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 อยากได้ตัวแบบนี้ไหม
ได้ครับ
ไม่ได้หรอ แม่แม่อยากได้ตัวนี้ แม่อยากได้ตัวนี้ อยากได้ลูกบอล
ครับ
แม่ แม่อยากได้แบบนี้อ่ะ แม่ได้ตัวบอลบอลสองอันบอลสองอัน ได้ แม่แม่แม่เปิดนี่ก่อน แม่แม่เอาวันนี้ กับวันนี้ แม่แม่ดูทางเข้าอยากได้แม่แม่แม่ซื้อแบบนี้ให้หน่อยนะแม่
ครับออมสินจะเอาไปทำอะไร
เอาไปทำกับข้าวแม่แม่ก็แบบนี้แม่ แม่ให้พี่เบสนะแม่ด้วย ให้แม่ด้วย
หมดแล้ว
ดูตัวนี้ก่อนต่อแม่ อีต้าตัวนี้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  แม่ซื้อให้หน่อยนะ ดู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  อยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้อยากได้ตรงนี้อยากได้เยอะๆนะคะแม่แม่แม่กินไมโล
พอยัง
แม่ยังไม่พอ